สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มงานศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จะมาแนะนำวิธีการแคสหน้าจอ Android นะครับขึ้นไปบนโน้ตบุ๊กนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อสายอะไรเลยนะครับ โดยข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้องมีก็คือ หนึ่ง มือถือของเราจะต้องเป็น Android นะครับผม สอง โน้ตบุ๊กของเราจะต้องลงเป็น Windows สิบ นะครับผม และ สาม นะครับ ทั้งมือถือและโน้ตบุ๊กของเรา จะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนมันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ จะต้องต่อ Wi-Fi วงแลนเดียวกันกับมือถือของเรานะครับ อย่างตัวอย่างของผมก็คือต่อเป็น Wi-Fi ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็มือถือผมก็ต่อเป็น Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยเช่นกันนะครับ ไม่งั้นนะครับจะไม่สามารถหากันเจอได้นะครับผม เมื่อเราต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกขวาที่หน้าจอได้เลยครับผม แล้วก็เลือก Display Setting นะครับผม แล้วก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ ทางด้านซ้ายมือให้เราเลื่อนหาคำว่า Projecting to this พี ซี นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเทาๆอยู่คือเราจะยังไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ครับ เราต้องติดติดตั้งฟีเจอร์นี้ก่อนนะครับ ชื่อว่า Wireless Display นะครับผม ให้เราคลิกที่ optional feature นะครับผม เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราคลิกที่ add a feature นะครับ ให้เราหา wireless display นะครับ จะพิมพ์ค้นหาเลยหรือว่าเลื่อนหาก็ได้นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับผม นะครับ wireless display ให้คลิกด้านหน้านะครับ แล้วก็ install เข้าไปนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ หนึ่ง นาทีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ในจังหวะนี้เราก็รอก่อนนะครับผม เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของ Wireless Display จะขึ้นว่า installed นะครับผมก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมเราเลื่อนมาดูได้ว่าติดตั้งแล้วหรือยังนะครับผม เมื่อติดตั้งแล้วเรียบร้อยให้เรากดลูกศรย้อนกลับทางด้านบนนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า Projecting to this พี ซี นะครับผม จะมีเมนูให้เราตั้งค่าอยู่เนี่ยสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการที่เราจะเปิดให้มีการเชื่อมต่อมาที่ ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมก็ผมแนะนำให้เลือกเป็นเมนูที่สองนะครับ available everywhere นะครับผม ส่วนเมนูที่สองเนี่ยให้เลือกเป็น default ของเขาเลยนะครับ ก็คือ เมื่อทุกๆครั้งที่จะมีการเชื่อมต่อเนี่ยให้มีการแบบ ร้องขอหรือขออนุญาตเราก่อนนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ จะเป็นการร้องขอ PIN นะครับสำหรับการที่จะเชื่อมต่อหรือ pairing กันนั่นเองนะครับ ก็ผมแนะนำให้เลือกเป็น always นะครับ ก็คือทุกๆ ครั้งที่จะมีการ pairing กันเนี่ย จะต้องมีการใส่ PIN ก่อนนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อกันได้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กด Run the Connect App to Project to this พี ซี นะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็คือว่าตอนนี้ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบขั้นตอนสำหรับการตั้งค่าบนคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะต้องมาตั้งค่า ในมือถือของเรานะครับ เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ กับโน้ตบุ๊กนะครับ เข้าไปที่เมนูการเชื่อมต่อและแชร์ แล้วก็หาเมนูที่ชื่อว่าฉายภาพหรือว่าการแคสนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เปิดใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวระบบเนี่ยจะค้นหา โน้ตบุ๊กที่อยู่ใน วงวงเดียวกัน หรือว่าที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ มาให้เราว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็กด เชื่อมต่อจิ้มเข้าไป จะเด้งให้เราใส่พินนะครับ อ่าเราก็ดูพินที่โน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับ ว่า เขากำหนดพินอะไรมาให้นะครับ โดยมันจะเปลี่ยนทุกๆครั้งนะครับ ที่เราเชื่อมต่อนะครับผม อ่าเสร็จแล้วกดยอมรับ ตัวมือถือของเราก็จะไป connect กับโน้ตบุ๊กนะครับ ตรงตรงช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการ connect นิดนึงนะครับผม อ่า เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแบบสัญลักษณ์นะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับอ่า ทีนี้เวลา เราจะใช้งานเราก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับทำทำทุกอย่างได้ เดี๋ยวผมจะทดลองเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube ให้ดูนะครับว่า มีภาพและเสียงออกไหมนะครับ ก็เข้า YouTube ได้เลยนะครับ บนเครื่องมือถือของเรานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปตะคลิปหนึ่งให้ดูนะครับอ่าลองเล่นเข้าไป ครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีเสียงและก็ภาพนะครับ ขึ้นไปปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็บนมือถือของเราด้วยนะครับ โดยเราสามารถ กอหรือว่าใช้งานอะไรได้เหมือนกับเราดูแค่มือถืออย่างเดียวได้เลยนะครับผม
ของเรานะคะได้เดินโฉบฉายท่านคณะกรรมการนะคะ
นะครับ
และผู้สนับสนุนของเราได้มอบรางวัลพิเศษนะคะในรอบที่หนึ่งจำนวนทั้งหมด
ภาพ ของบนมือถือของเราเนี่ยเมื่อไปกดอยู่บนคอมเนี่ย ก็อาจจะมี การ
หก ตำแหน่ง ด้วยกันค่ะ
frame rate ที่ต่ำกว่านิดหน่อยครับนิดหน่อยนะครับที่ผมสังเกตดูนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่
อ่ะไม่รอช้ากันเลยนะคะเรามาเริ่มที่รางวัลแรก
นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแคสหน้าจอนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะนำไปประยุกต์ใช้กับงานของตนเองได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามือถือ Android แต่ละรุ่นเนี่ย หน้าตาเมนูเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็ลองดูคำสั่งหรือฟังก์ชันที่คล้ายๆกันดูนะครับ วันนี้กลุ่มงานศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เรามีเทคนิคใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ